พ่อค้าโลเท่าไหร่ครับ
ฮะ อันนี้โลละสิบขีดครับ
ขายไงเนี่ย
อ่ะ
ขายไงเนี่ย
อยากได้ลูกไหนก็เลือกเอาเลยครับ
อร่อยเปล่า
อร่อยอร่อยยันพ่อค้า อร่อยยันพ่อค้า
เอาไหมกินไหม
อร่อย อร่อยกว่าทุเรียนก็พ่อค้าแล้วครับ
ทุเรียนอะกินแต่พ่อค้าไม่เอา ค้าไม่เอา
ลูกค้าไม่กินเหรอลูกค้าไม่กินพ่อค้าเหรอ
ไม่กิน ไม่กินพ่อค้ากินทุเรียนดีกว่า โลละร้อยสี่สิบ กูบอกว่า
เฮ้ยแต่ลูกนี้สวยนี่ วิธีดูทุเรียนนะครับเราต้องดูที่พูนะครับถ้าพูไหนเล็กเราไม่ต้องซื้อนะครับต้องซื้อแต่พูใหญ่ๆนะครับ แต่ลูกใหญ่ไปก็ไม่อร่อยครับเพราะว่าลูกใหญ่ไปเปลือกมันจะหนาครับต้องซื้อลูกประมาณสองโลครึ่งถึงสามโลครับ เพราะว่าเราจะได้กินเนื้อเยอะกว่าครับ
เคล็ดลับ ทุเรียนสุกดูไงนะพ่อค้า
เสียงมันจะดังปุ๊ปุ๊ปุ๊นี่ เพราะว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างเนื้อกับเปลือกครับมันจะดังปุ๊ปุ๊ปุ๊อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ถ้าถ้าไม่สุกเนื้อเสียงมันจะแน่นเพราะว่า
อันอันอันเนี้ยเปลือกบางเนี่ย
ขอเด้ขอเด้
เนี่ย ถ้าไม่สุกเนื้อเนื้อมันจะติดเปลือกมันจะเสียงมันจะแน่นมันจะไม่ดัง
อันนี้คือไม่สุก
ครับ เนี่ยเนื้อมันจะเสียงมันจะแน่นๆอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าสุกมันจะดังงี้ เนี่ยเสียงมันจะต่างกันอ่ะครับ
ขอเด้ขอเด้
เนี่ยเนี่ยอ่ะตรงนี้สุก ฟังเสียงลูกดิบนะ เนื้อแน่นมากเพราะว่ามันไม่มีช่องว่างระหว่างเนื้อกับเปลือก
วิธีการเลือกทุเรียน